รูปแบบนี้ขึ้นยาวๆเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ H4 ซึ่ง กลุ่มนี้นะครับเขาก็ sideway อยู่ พอสมควรนะครับวัน 2 วันมานี้หลังจากที่เบรกลงมาแล้ว อันนี้ถือว่าเป็น false breakout ได้นะครับ รูปแบบนี้เพียงแต่ว่าเรา รวมแท่งเทียน เข้าด้วยกัน เราก็จะเห็นว่ามันเป็น reject ได้นะครับ ก็คือแท่งเขียวเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นลบออกจากแท่งแดงใหญ่นี้ก็จะกลายเป็น reject นะครับ ถอดไส้ของแท่งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง ตรงจุดนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการเอาออเดอร์ buy ไปได้เลยนะครับ ก็ มีไอเดียว่านะครับเราสามารถที่จะตั้ง TP 12 ได้นะครับ อันนี้ TP 2 ถ้า TP 1 ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราดึง cursor ดู เราก็จะพบว่าถ้าจากจุดที่ผมออกออเดอร์ไปหา TP เนี้ย ก็จะประมาณ 4,000 นะครับ 4,000 จุดนะครับ ก็หมายความว่าเรานะครับสามารถที่จะตั้ง SL 1,000 จุดได้สบายเลยนะครับ ก็คือ SL 1,000 จุด TP 1 ก็ 2R ก็คือ 2,000 จุด TP 2 ก็ 4R อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาตัดสินใจลงทุนด้วยตนเองนะครับ